สวัสดีครับ เพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับ วันนี้ผมมาปรับภูมิทัศน์แล้วก็จะขายที่แปลงนี้ครับ ติดถนนลาดยางเส้นบ้านธาตุบ้านหนองคันครับ ออกไปหนึ่งกิโลเมตรถึงถนนสี่เลนบ้านหนองคัน เป็นถนนสองด้าน ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านข้างติดถนนคอนกรีตครับ เดือนมกราก็จะทำคอนกรีต อันนี้ก็คือที่ดินแปลงนี้ครับ หมุดก็จะอยู่ตรงผมชี้นี่ ตัดตรงไปนู่นครับ ตรงเสานู่นครับ จะมีเสาเล็กๆอยู่ ก็ตัดนู่นอ้อมออกไปนู่น แล้วก็ไปหาเสานั่น ตัดมานี่ครับ ผมขายผมปรับราคาใหม่เพราะว่าผมปรับภูมิทัศน์เรียบร้อยแล้ว ผมขายล็อกละ สองแสน บาท ถ้าใครสนใจติดต่อมาเลยครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ อ่าในล็อกละ สองแสน บาทนี่จะได้ในราคาปีใหม่นี้ก่อนปีใหม่ครับ ใครจบก่อนปีใหม่จัดไปครับล็อกละ สองแสน บาท มันจะเป็นล็อกละงาน ถ้าใครเอาสองงานก็ สี่แสน บาท หรือลดให้กันก็ สามแสนห้า แต่ถ้าเอางานเดียวก็คือ สองแสน บาท ติดถนนสองด้าน เหมาะเปิดร้านค้าทำบ้านทำได้หมดทุกอย่างนะครับรถสัญจรไปมา ขอไปเสียงลม เพราะว่าเสียงลมจะแรงมาก วันนี้หนาวมากครับเนี่ยครับ ผมปรับภูมิทัศน์เรียบร้อยเดี๋ยวผมพาเดินดูด้านในแปลงที่ดินนะครับ เป็นตามถนนไปเลย หันหน้าไปวิวภูเขาเนี่ยครับ เดี๋ยวภาพถ่ายมุมสูงเดี๋ยวผมบินโดรนให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่านี่มาปรับให้สวยๆ ก่อนหน้านี้มันมีต้นไม้มันดูไม่ออก วันนี้ปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถสร้างบ้านได้เลย หรือใครใครซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวเองก็จัดเลยครับ สายด่วนมาเลย ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ นะครับ ถมสร้างบ้านได้เลย ปีใหม่นี้ใครไม่มีที่เขาดาวมาแวะเขาดาวได้เหมือนกัน ให้แวะกางเต็นท์ฟรีเลย ถ้าใครซื้อแล้วมาอยู่ได้เลยครับเนี่ยครับเราพาเดินดู จากถนนตรงนั้นมาถึงตรงนี้ เก้าสิบ เมตรครับ ครับเดินมา ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ เป็นแปลงสวยๆ ติดถนนฝั่งนี้ก็คือเดือนมกราก็จะทำคอนกรีตใหม่เลยครับ คอนกรีตอย่างดีเลย นี่ครับ ถึงหมุดตรงนี้ ตัดไปนู่นครับ นี่ครับ เป็นแปลงที่ดินสวยๆ นู่นครับ ที่ถนนลาดยางฝั่งนู้น ใครสนใจติดต่อมาครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ ปรับปรับราคาใหม่ ล็อกละ สองแสน บาทครับ ใครอยากได้ สอง ล็อก สาม ล็อก สี่ ล็อกแล้วแต่จัดไปครับ ล็อกละ สองแสน บาท ราคาก่อนปีใหม่ครับ โฉนดพร้อมโอนให้เลย พิกัดย้ำพิกัดอีกทีก็คือบ้านหนองคัน ตำบลธาตุทอง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ บ้านหนองคันนี่ก็คือเป็นติดถนนทางเข้าไปเทศบาลธาตุทอง ที่แปลงนี้จะห่างอำเภอแก้งคร้อ สิบสี่ กิโลเมตร ห่างอำเภอภูเขียว สิบแปด กิโลเมตร ห่างชัยภูมิ หกสิบ กิโลเมตรครับ ห่างกรุงเทพ สามร้อยหกสิบ กิโลเมตร ใครสนใจติดต่อมาเลยครับ เอาไว้สร้างบ้านสวยๆ ย้ำเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ ใครอยากได้จวดมาครับ ขอบคุณครับ